ฝ่ายชายขอพูดบ้าง หลังชาวเน็ตสงสัยคือแฟนใหม่ของดาราสาวลูกหนึ่ง หลังจากที่แพท-ณปภา ตันตระกูล เผยว่าตอนนี้ตนกำลังคุยๆกับเด็กอายุห่าง สิบสี่ ปี ต่อมาก็มีคลิปลงติ๊กต็อกเต้นเพลงแฟนผมน่ารักจนทำหลายคนคิดว่าหนุ่มข้างกายคนนี้แหละคือแฟนอายุห่าง สิบสี่ ปีของแม่แพท จนกระทั่งแม่แพทออกมาเปิดใจเคลียร์ว่าหนุ่มในคลิปติ๊กต็อกนั้นไม่ใช่แฟน ไม่ใช่คนคุยที่พูดถึง คนนี้เป็นแค่เพื่อนกัน พร้อมโปรโมทเพื่อนด้วยว่าเป็นหมออายุ ยี่สิบเก้า ปี สถานะโสด สเปคสาว ขาว หมวย เอ็กซ์ และเด็กกว่า มีแพลนอยากมีลูกในอีก สามสี่ ปีข้างหน้า ล่าสุดหมอคิม นายแพทย์กิตติทัศน์ สินพิพัฒน์พร หนุ่มในคลิปติ๊กต็อกแม่แพท โดยโพสต์อินสตาแกรม โพสต์ภาพร่วมเฟรมแม่แพทและน้องเรซซิ่ง พร้อมแคปชั่นบอกว่าเป็นเพื่อน พี่ น้อง คุณหมอ คนไข้ที่น่ารักกันนะครับทุกคน ขอบคุณทุกคนที่แสดงความห่วงใยครับ งานนี้แฟนคลับต่างบอกเตรียมยินดีแล้ว และบอกกันว่ามองไปมองมาก็เหมาะสมกันอยู่นะ